โอเคผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมโจนะครับก็วันนี้นะครับ เซิร์ฟเบต้าเนี่ยได้ทำการอัปเดตใหม่นะครับล่าสุดเลยนะครับผมได้มีอัปเดตโมเดลใหม่ของเจ้าโจ๊กเกอร์นะครับนี่เห็นไหมข้างบนเขียนว่า DC เลยนะครับเห็นไหมแต่แบ็กแมนไม่มีนะแต่นี่เขียนว่า DC เห็นปะ นี่ครับคือเจ้าโจ๊กเกอร์นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูโมเดลเต็มๆของเจ้าโจ๊กเกอร์นะ คือ skill เนี่ยค่อนข้างโกงเลยนะครับถ้าหนึ่งเนี่ยที่ผมเอาไปเล่นมานะครับก็คือ ค่อนข้างแรงนะครับ อ่ะดู อ่ะ skill หนึ่งก็นี่เลยครับไม่ต้องติดชาร์จนะครับคือมันยิงออกไปได้เลยนะครับถ้าเรายิงโดนศัตรูหรือฆ่าศัตรูได้ skill หนึ่งจะรี cooldown กลับมาทันทีนะครับคืออันนี้มันยังไม่ได้ปรับนะ คือยังไม่ได้ปรับนะครับคือเอาเข้าไปเล่นมาแล้วคือโกงมาก ส่วน skill 2ก็คือกันกายภาพนะครับ คือกันกายภาพเลยแต่ตอนที่ผมฆ่าศัตรูได้เนี่ยกันกายภาพเนี่ยหลอดข้างบนเนี่ยคือมันเด้งกลับมาเหมือนเดิมเว้ยคือถ้าเกิดเรา fight เนี่ยคือกันกายภาพได้คือแบบ 100% ผมพูดว่า 100% ถ้าเกิดเราฆ่า ศัตรูได้นะครับคือ 100% เลยนะครับผม คือเนี่ยหลอดข้างบนเนี่ยเห็นปะมันเด้งกลับมาเรื่อยๆครับมันเด้งกลับมารี cooldown ใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆเลยแล้ว skill หนึ่งก็เด้งกลับมาเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดเราฆ่าได้นะครับส่วน ulti นะครับก็คือแปะเหมือนจ็อกเกอร์เลยแต่ไม่ต้องรอนับวินะครับเหมือนจ็อกเกอร์ก็คือ เข้าไปแปะระเบิดตู้มเลยนะครับผมค่อนข้างแรงตาม damage เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าโจ๊กเกอร์ส่วนเจ้าโมเดลโจ๊กเกอร์เนี่ยอ้าวชิบหายไม่โหลดให้อีก อ่ะก็ดูเอาก็แล้วกันว่าเป็นแบบนี้นะครับผมค่อนข้างสวยนะครับปืนก็อ่ะอย่างนี้เลยนะครับ คือมันมาพร้อมกันเปล่าวะเนี่ยดูดิเห็นปะเห็นปะปืนเห็นปะ <laughs> เห็นปืนปะเห็นปืนปะ ปุ๊บ ตุบ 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 ตายตายตาย ตาย <laughs> บอกแล้ว ดูดิ stack มันเก็บได้เรื่อยๆเลยอ่ะเฮ้ยโคตรโกงอะ skill หนึ่งอ่ะ ว้าป้องกันกายภาพด้วยเฮียท่าสอง โคตรโกง เฮียโจ๊กเกอร์โมเดลใหม่โกงจัด ยิงหมดอ่ะยิงหมดอ่ะยิงหมดอ่ะเอาได้อีกดอกหนึ่งเอา4 วิได้อีกดอกหนึ่ง โอ้ไม่โดน ปรับ
Bloodbath.
โคตรโกงเลยวะไอ้เหี้ยโจ๊กเกอร์ตัวนี้โกงมาก โจ๊กเกอร์โมเดลใหม่โกงจริง ยิงยิงโอ้กันกายภาพอย่างเดียว โดนโอเค stack ครบ เอ้ย มันไม่เชิงว่าเป็นเหมือนระเบิดจ็อกเกอร์เข้าใจปะ มันเป็นเหมือนระเบิดแบบอยู่ๆมันก็ระเบิดเลยอ่ะมันโบ๊ะเลยอ่ะมันโบ๊ะเลยเว้ย เดี๋ยวดู เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเห็นปะมันโบ๊ะเลยเห็นปะ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย หายแล้ว ยิงต่อเก็บ stack ยิงต่อเก็บ stack ยิงต่อ เก็บ stack ท่าหนึ่งท่าหนึ่งเนี่ยเราสามารถเก็บ stack ได้ดูดีๆนะดูท่าหนึ่งดีๆถ้าเกิดเรายิงศัตรูโดนเนี่ยหรือว่าเราเก็บ stack ได้เนี่ยมันจะรี cooldown กลับมาเลยโคตรไวนะครับโคตรดี ส่วน skill 2เนี่ยก็จะเป็นเพื่อกันกายภาพเหมือนตัวโจ๊กเกอร์ธรรมดาเลยส่วน ulti นี่ก็คือระเบิดเลยเข้าไปแปะระเบิดคือระเบิดเลยมันไม่ต้องรอเหมือนโจ๊กเกอร์เข้าใจปะโจ๊กเกอร์มันต้องรอแบบ รอระเบิดมันนับถอยหลังใช่ไหม
Has been defeated.
แต่อันนี้ไม่ต้องรอครับอันนี้คือมันระเบิดได้เลยนะ มันดีตรงนี้แหละ
Your team has destroyed a tower.
แต่มันก็จะ combo เหมือนโจ๊กเกอร์ไม่ได้ไงเพราะว่ามันระเบิดเลย ตัวนี้ไวเลยเนี่ย หนีไปไหนหนีไปไหนเนี่ยเห็นปะเก็บ stack แปะเห็นปะพอเราฆ่าได้ปุ๊บ stack เรากลับ skill เรากลับมาเหมือนเดิมเห็นปะ ดีนะผมว่าดีอยู่นะ แต่มันจะไม่มีดอกคีเหมือนจ็อกเกอร์นะมันไม่มีดอกคีเหมือนจ็อกเกอร์แต่มันจะเก็บ stack ได้ปกติเลยนะครับ เนี่ยเห็นปะถ้ายิงกับ creep ไม่เป็นไร ก็จะนับ cooldown ไว้6วิเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดเราฆ่าฮีโร่ได้เนี่ยเราจะ cooldown เราจะตีกลับมาเลยนะครับ skill หนึ่ง มาดูมันระเบิดไหม ถ้าเน้นระเบิดต้องนี่เลยเฟโรทูธเน้นระเบิด ไม่ต้องเก็บอะไรแล้วทำเฟโรทูธอย่างเดียวเลย ตุบตุบตุบ
Legendary! Double kill!
ยิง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  triple kill <laughs> เน้นระเบิดเมื่อกี้เทลนัดครึ่งหลอดหายไปเลยอะระเบิดอะ เน้นระเบิดเดี๋ยวขอเก็บก่อนเก็บก่อนอย่าเพิ่งเอ็นนะอย่าเพิ่งเอ็น ดูดิ ดูดิดูดิครึ่งหลอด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 หมดหลอดไอสัตว์ หมดหลอด ยิงยิงยิง ยิง ยิงสามทีตาย ผมไม่เล่นคีนะผมว่าผมจะไม่เล่นคี จะเล่นแปะระเบิดนี่แหละ ยิงยิง
An enemy has been defeated.
แปะระเบิด
Double kill! Your team has destroyed a tower. Legendary!
โอ้แล้วดูดิ skill 2โคตรนานนะครับกันกายภาพโคตรนาน โอเคจบเลยดีกว่า skill 2กันกายภาพโคตรนาน นานมาก
Destroyed a tower.
เนี่ยชุดเดียว เทวนัทโดนชุดเดียว ไอ้เหี้ย โกงมาก
An enemy has been defeated.
โกงมาก โอ้ยแม่งแรงตาม damage เลยอะ นะอ่ะผมเอาเฟโรทูสอีกอันหนึ่งอะแม่งแบบเหมือนมาลอดเลยอะ มาลอดนี่คือปาดหายใช่ไหมปาดหายไม่คิดเกาะแต่นี่มันบวกเกาะเข้าไปด้วย
An ally has been defeated.
ไง แต่ก็ ได้อยู่นะ แม่งแรงตาม damage เลยอะแล้วดูมีหน้าปั่นอย่างแรงอะ ดูดิดูมีหน้าปั่นอย่างแรง เชี่ย มีหน้าก็น่าเล่นนะเดี๋ยวตาหน้าผมเล่นมีหน้าดีกว่า อันนี้ผมแค่อยากลองดูจ็อกเกอร์ตัวนี้ไงจ็อกเกอร์โมเดลใหม่ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ
如果你能看到我眼中的一切，必定会像我一样。
ตายนะ ตายนะ ตาย
You have defeated an enemy.
ตาย ตาย
Bloodbath.
จบเลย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  ยิงกันกายภาพอย่างนานอ่ะ
Defeated an enemy.
ดูดิไอ้เหี้ยมันฆ่าได้ปุ๊บมันกันต่ออย่างโคตร โกงอ่ะ
Your tower has been destroyed.
โอเคจบเลยเกมใหม่ดีกว่า
Your tower has been destroyed.
เหนื่อยว่ะ
Victory!